สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven วันนี้โบจะมานำเสนอความแตกต่างระหว่างสระว่ายน้ำ Overflow ระบบน้ำล้นกับสระ skimmer ค่ะ ไปดูข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับสระ skimmer ที่ใช้กันตามบ้านราคาประหยัดหน้าตาจะแบบนี้เลย สะอาดค่ะทำความสะอาดสระได้ดีใสสะอาดเหมือนกับระบบ Overflow ค่ะ แต่ Overflow แบบนี้ แบบนี้เหมาะกับสระขนาดใหญ่ เช่นโรงแรม รีสอร์ทนะคะ หรือลูกค้าบ้านไหนชอบความสวยงาม อยากได้ยินเสียงน้ำไหลของการล้นของน้ำนะคะ แล้วอยากสร้างสระขนาดใหญ่นะคะ ก็ใช้ Overflow ได้ค่ะ Overflow ก็คือจะเห็นหน้าน้ำนะคะ จะมีเสียงน้ำแต่ราคาจะสูงขึ้น เพราะว่ามีรางน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ไหลไปที่บ่อเก็บน้ำนะคะ ซึ่งเราต้องสร้างเพิ่มค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นค่ะ หน้าตาของ Overflow สระ Overflow ในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะเรียกว่า Infinity Pool สระไร้ขอบนะคะ ก็จะทำขอบเฉียงๆไม่เห็นไม่ให้เห็นขอบนะคะ แบบนี้ ซึ่งทั้งสองอย่างคือ Overflow นะคะ ระบบน้ำล้นเหมือนกันค่ะ เราทำได้หมดนะคะ
จะเป็นสระน้ำล้นรอบด้าน สระรูปทรงโค้งหรือตรง หรือว่าจะเป็นสระเลขแปดตามฮวงจุ้ย หรือว่าจะสระฟรีฟอร์มสไตล์ธรรมชาติ ใส่ไฟในสระอย่างสวยงาม โมเดิร์นเรียบหรูน่ามอง เราก็พร้อมจัดให้คุณได้ทุกแบบทุกสไตล์แน่นอนค่ะ
ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven จัดระบบกรองให้กับคุณลูกค้าทุกคนอย่างดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นสระจะออกมาน้ำใสสะอาดและดูแลง่ายดูแลได้เองนะคะ เพียงทำตามที่เราแนะนำที่เราบอกไปนะคะ แค่นี้คุณลูกค้าก็ใช้งานสระได้ยาวนาน และไม่มีปัญหาใดๆ และน้ำใสด้วยค่ะ ส่วนระบบเกลือเราทำราคาให้ทุกสระเลยนะคะ เพราะว่าเป็นระบบที่ปลอดภัยนะคะ ก็คือใครใช้ก็ได้นะคะจะลูกเล็กเด็กแดงคือไม่แพ้ไม่เป็นคลอรีน ไม่ต้องใส่คลอรีนบ่อยๆทำให้แพ้นะคะ